The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมดร.พีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลกับรายการ The Practical Life นะครับ ทุกวันศุกร์นะฮะเวลาบ่าย 2:30 โดยประมาณนะครับ ก็รายการของเรานะครับ ก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่คนทำงานควรรู้นะครับ เป็นประจำกันทุกวันศุกร์นะฮะก็อย่างที่เราทราบนะครับ นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับ สร้างประวัติศาสตร์เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเนชั่นลีก ประจำ 2022 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห ก็เรียกได้ว่าเชียร์กันทั้งประเทศนะฮะ ลุ้นกันตั้งแต่โดยเฉพาะ 3 นัดสุดท้ายนะครับ ก็ 3 นัดสุดท้ายนี้เราก็แพ้มารวดนะครับ แต่ว่าด้วย performance ที่เราทำมาตั้งแต่แรกเนี่ยดีมาโดยตลอดนะครับ เราก็จบการแข่งขันโดยมีอันดับที่ 8 ก็คือมี 15 แต้มนะครับ ก็ผ่านเข้ารอบไปเล่นใน รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่นะครับ โดย ครั้งนี้นะฮะก็ต้องยอมรับความจริงว่าโอ้โหทีมชาติไทยของเราเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ น้องๆเนี่ยก็คือแสดงศักยภาพนะครับ ก็คือมีคนห่วงนะว่าเรา ขาดมือเก๋าๆไป แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับน้องๆยุคนี้ก็สามารถทดแทนได้ กันอย่างดีเลยนะครับ โดยรอบสุดท้ายเนี่ยเราก็จะเข้าไปเล่นร่วมกับ สหรัฐบราซิลนะครับ ญี่ปุ่น อิตาลีนี่เราเพิ่งแพ้มาหมาดๆนะเราก็ ต้องบอกเลยว่า โอ้โหเก่งมากนะครับ ทีมชาติอิตาลีโดยเฉพาะ ผู้เล่นผิวสีนะโอ้เก่งมากจริงๆเลยนะครับ ตัวสูงใหญ่แล้วก็ตบแรงมากนะครับ จีนแล้วก็ตุรกีนี่ก็คือตุรกีซึ่ง ก็เป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะไปพบกับตุรกีเลย แล้วก็ประเทศสุดท้ายคือเซอร์เบีย โดยการแข่งขันในรอบ8ทีมสุดท้ายก็จะเป็นการแข่งแบบ น็อกเอาท์หรือว่าแพ้ก็คือตกรอบเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านเข้ารอบก็จะเข้าไปเจอในอันดับถัดไปนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ สาวไทยนะครับ นักวอลเลย์สาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ถึงแม้ว่า จะผ่านกันมาแบบแหมต้องลุ้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าคนไทยเราเนี่ย ไม่แพ้ใครจริงๆนะครับ ชาติไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ โดยจะเริ่มแข่งขันในรอบถัดไปเนี่ยเราจะพบกับวอลเลย์บอลสาวตุรกีเนี่ยในวันที่ 13 กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งวันที่ 13 ก็จะตรงกับวันพุธ นะครับ ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชานะฮะก็ฝาก ทุกคนที่มีเวลาว่างก็เป็นกำลังใจนะครับ ส่งใจไปเชียร์ก็ได้นะฮะแต่ถ้ามีเวลาดูก็ดูสดๆก็ได้อารมณ์แล้วก็ได้อรรถรสไปอีกแบบนึงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็กลับเข้าสู่ วันศุกร์สุดสัปดาห์ของเราเช่นเคยนะครับว่า เรื่องราวอะไรบ้างที่น่าจะเอามานำมาพูดคุยหรือนำมาเสนอผมขอเอาเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องเก่าสักนิดนึงนะครับมีคนพูดเรื่องนี้ไว้บ้างแล้วนะครับเมื่อหลายปีก่อนแต่ว่า ก็เอากลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนื่องจากว่า มีน้องๆแฟนเพจก็ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของความสุข ที่แท้จริงคืออะไรนะครับผมก็เลยขอนำเรื่องราวตรงนี้มาพูดคุยกันในรายการดีกว่านะครับ Good Life ภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยก็คือความสุขนั่นเองเราอยากมีชีวิตที่มีความสุขครับแล้วความสุขที่แท้จริงคืออะไรนะครับ หลายคนก็คงพยายามที่หาคำตอบอยู่พอสมควรเลยแหละผมว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับว่า ในสังคมทุกวันนี้เนี่ย เราหันไปไหนนะก็จะมีแต่เรื่องทุกข์ใจ ทุกข์กายนะผมว่ามันเจอกันทุกคนอยู่แล้วแหละทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับหรือว่า บางงานบางประเภทจะต้องมีการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทุกข์กายแต่ว่าทุกข์ใจเนี่ยผมว่ามันเป็นอาการที่ เกิดขึ้นแล้ว หายยากเราก็เห็นนะครับว่าทุก ความทุกข์มันเกิดได้กับทุกคนนั่นแหละนะครับเมื่อชีวิตเราเกิดขึ้นมานะครับ มันก็มีหนทางเส้นทางที่เราจะไปข้างหน้าแต่ระหว่างทางก็ต้องเจอกับอุปสรรค การที่เราต้องดิ้นรนแล้วก็ต้องพยายามอย่างมากเพื่อจะต้องแลกมากับสิ่งที่เราต้องการนะความเป็นจริงมันก็ตอบยากเหมือนกันว่า ถ้ามาถามตั้งคำถามว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไรผมว่าบางคนมันไม่สามารถตอบได้เลยทันทีนะครับว่า เราต้องการอะไรที่แน่ๆกันแน่เพราะโจทย์ของชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันเนาะ แต่อย่างนี้ครับวันนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยนะครับซึ่ง เป็นงานวิจัยที่เรียกว่าเป็นการทำงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกนะครับ ซึ่งเป็นงานวิจัยภายใต้โครงการของ Harvard Study of Adult Development เนาะก็ใช้เวลาประมาณ75ปีในการทำการวิจัยนะครับ คือเขามีการไปทำการสำรวจนะครับคืองานวิจัยนี้มันก็มีความละเอียด ติดตามชีวิตคนเนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาติดตามกลุ่มไหนบ้าง แต่ว่ามันมีการทำการวิจัยนะครับสำรวจคนรุ่นใหม่ นะฮะว่ากลุ่มมิเลเนียลเนี่ยก็คือ Gen Y นั่นเองนะ ว่าถ้าไปถามคำถามเขาอย่างนี้แหละว่าความสุขหรือว่าเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเขาเนี่ยต้องการอะไรนะครับ กลุ่มตัวอย่างกว่า 80% เนี่ยเขาตอบว่า เป้าหมายสูงสุดในชีวิตก็คือเรื่องของความร่ำรวยนะครับ ในขณะที่กลุ่มตัวอย่างที่เหลือเนี่ยก็จะมี ให้น้ำหนักบอกว่าต้องการความโด่งดังนะครับ ซึ่งปรากฏว่า พอไปดูเนี่ยบริบทของทั้งสองเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่ำรวยหรือความโด่งดังเนี่ย มันเป็นผลกระทบจาก สิ่งที่ครอบครัวเนี่ยปลูกฝังให้กับคนกลุ่มนี้มาตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับว่าเฮ้ย จะดีได้ต้องเด่นจะดีได้ต้องดังจะร่ำรวยได้ต้องโด่งดังต้องโดดเด่น คนเราต้องทำงานหนักต้องทุ่มเท ต้องไปข้างหน้าต้องไขว่คว้าชีวิตถึงจะประสบความสำเร็จได้อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ว่า ความเชื่อที่ถูกปลูกฝังในวัยเด็ก มันก็หล่อหลอมให้ ผลของการสำรวจของคน Gen Y นะครับในกลุ่มหนึ่งเนี่ย มีทิศทางออกมาเป็นแบบนี้ว่าความร่ำรวยหรือ เรื่องของ ความโด่งดังเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาตามหานะครับ นะฮะแต่เดี๋ยวก่อน งานวิจัยยังมีพูดอีกว่าซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ ฟูมฟักแล้วก็สอนเด็กๆให้มีความเชื่อแบบนี้ แล้วผู้ใหญ่เขาสอนแบบนี้เนี่ย เขาหวังดีนะเขาหวังดีใช่อย่าไปเข้าใจเขาผิดนะครับเขาหวังดีแล้วเขาอยากให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จจริงๆแต่สิ่งที่เขาสอนเนี่ย หลักคิดที่เขาให้ ความเชื่อที่เขาใส่เนี่ย มันมาจากประสบการณ์ในอดีตของพวกเขา วันนี้เราอยู่ในยุค 2022 แต่เราอาจจะปลูกฝัง ความคิด ค่านิยมความเชื่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเราโดยใช้ประสบการณ์เราเมื่อ 2010 2000 หรือปี 1900 กว่าอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าตรงนี้ มันถูกต้องไหม ความหวังดีอ่ะใช่แต่การสร้างความเชื่อโดยยึดเอาอดีต ของเราซึ่งเป็นผู้ที่อาวุโสกว่าไปให้กับเด็กในยุคนี้ มันไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าอดีต ในหลายๆเรื่อง มันไม่สามารถมาใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันได้แล้วนะครับ แล้วก็ บางอย่าง อดีตของใครบางคนเนี่ย เราเลือกแต่อดีตที่ดีอ่ะบางทีมันก็อาจจะช่วยอะไรมากไม่ค่อยได้เพราะว่าอดีตที่ความผิดพลาดบางทีอาจจะเป็นประโยชน์มากกว่าก็ไม่ได้เอามาใช้นะครับหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ย มีอดีตที่ไม่ดีก็แต่งเติมเสริมแต่งอดีตของตัวเองเนี่ย แล้วก็เอามาใช้ในการสอนลูกหลานแทนอันนี้ก็ถึงบอกว่าการใช้อดีต มาเป็นการตั้งสมมติฐาน เพื่อสร้างความเชื่อให้เด็กๆในปัจจุบันมันถึงไม่เที่ยงตรงเสมอไปแล้วก็มันถึงอาจจะใช้ไม่ได้ทุกบริบทเพราะว่าโลกของคนยุคนี้เนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของเขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับเป้าหมายที่แท้จริงในยุคของเราก็ได้ หรือถ้าเหมือนกัน บริบทหรือว่าวิธีการ มันมีความแตกต่างกันเยอะแยะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาก็คือโครงการศึกษา ชีวิตของมนุษย์ ที่ยาวนานที่สุด ที่เคยมีมานะ เป็นการศึกษาชีวิตของผู้ชายนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ งานความเป็นอยู่สุขภาพเก็บข้อมูล ชีวิตของพวกเขานะครับ นะฮะ เรียกได้ว่าเก็บตั้งแต่นู้นเลยนะโครงการนี้เขาเริ่มแต่ปี 1938 นะฮะ โดยมีการเก็บ ตัวอย่างกลุ่มผู้ชาย2กลุ่ม คร่าวๆนะก็คือกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดปี2ณปี 1938 นะครับ นะฮะโดยช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ แล้วก็คนกลุ่มนี้เนี่ยต้องมาร่วมทำสงครามด้วยนะครับก็สงครามก็ธรรมดา ก็ต้องมีการเกณฑ์ไพร่พลนะครับทั้งเป็นกำลังหลักและกำลังเสริมนะฮะ แล้วก็กลุ่มที่2ก็คือศึกษากลุ่มเด็กชายที่ยากจนที่สุดในแถบบอสตันนะครับ นะฮะ ให้เขามาร่วมโครงการด้วยนะครับแล้วก็โดย เอากลุ่มที่ถูกตัดสินว่าครอบครัวมีปัญหาเยอะๆและดูแล้วด้อยโอกาสมากที่สุด นะฮะ แล้วก็บางคนอยู่แบบแร้นแค้นนะครับข้าวปลาแทบจะไม่มีกินซะด้วยซ้ำน้ำจะไม่ได้ แทบจะไม่มีน้ำดีๆดื่ม นะครับ สิ่งที่งานวิจัยเขาทำนี่คืออะไร สัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่าง ตรวจร่างกายไปที่บ้านเพื่อดูสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่เนาะ พูดคุยกับคนในครอบครัวของพวกเขานะครับและหลังจากนั้นก็จะติดตามชีวิตของพวกเขาไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ เป็นวัยหนุ่มเติบโต ดูไปเรื่อยๆ บางคนก็กลายเป็นพนักงานโรงงาน บางคนก็เป็นทนายความบางคนก็เป็นช่างไม้ช่างปูน หรือเป็นหมอ บางคนก็เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา บางคนก็ลงเอย ติดโรคร้าย เป็นโรคร้ายนะครับติดสุราเรื้อรังและก็เป็นโรคจิตก็เยอะมากเช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ ดังนั้น เขาก็เลยบอกว่า เอ๊จริงๆแล้วมันมีความสัมพันธ์อะไรหรือเปล่า ในเรื่องของความสุขของชีวิตของมนุษย์นะครับ เขาก็ ไม่ได้แค่ไปตรวจตราหรือไปดูอย่างเดียวนะ เขายังมี การส่งแบบคำถามให้กับกลุ่มตัวอย่างตอบไปสัมภาษณ์ แล้วก็ดูเอกสารต่างๆเกี่ยวกับการรักษาผล ตรวจผลการตรวจสุขภาพทางการแพทย์ดูตัวอย่างเลือดมีการสแกนสมอง หรือแม้กระทั่งนั่งคุยกับคนในครอบครัวของคนกลุ่มนี้เพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาก็จะมีลูกมีหลานมีภรรยามีลูกมีหลานมีเหลนอย่างเงี้ยก็พูดคุยกับคนในครอบครัวด้วยจนในที่สุด ก็พบกับคำตอบว่าจากการศึกษาช่วงชีวิตของมนุษย์ กลุ่มตัวอย่างทั้งสองกลุ่ม75 ปีหลังจากนั้นนะครับ ผลปรากฏว่าความสุขของมนุษย์เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของความร่ำรวยเลย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะครับ หรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องต้องทำงานหนัก เพื่อจะประสบความสำเร็จอะไรเลยนะครับ แต่ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือความสุขของมนุษย์ที่ว่าก็คือเรื่องของการมีความสัมพันธ์ที่ดีต่างหากนะฮะ งานวิจัยเนี่ยให้แง่คิดนะครับหลักๆอยู่3ประเด็นซึ่งผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับว่า เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ทางสังคมมีประโยชน์มากนะครับเพราะผู้คนอย่างเราเนี่ย มันไม่มีทางหรอกครับที่เราจะทำงานคนเดียวได้นะครับอย่างมีคนบอกว่าเอ้ยเราเป็นคน introvert นะเราชอบเป็นศิลปินเดี่ยวเราชอบอยู่คนเดียวผมถามว่าเอาจริงๆเนี่ย มีโอกาสจริงเหรอในชีวิต ที่คุณจะทำงานคนเดียวได้ หรือมีโอกาสจริงๆเหรอที่ทั้งชีวิตคุณจะอยู่คนเดียวได้ มนุษย์เป็นสัตว์สังคมครับถ้าไม่อยู่กับใครเลยอ่ะอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับมันจะโดดเดี่ยวและว้าเหวและมีความโดดเดี่ยวนี่แหละ ความว้าเหวนี่แหละ เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้มนุษย์ เสียชีวิตเร็วขึ้นนะครับ คนที่ถูกรายล้อมด้วยเพื่อนนะครับงานวิจัยเขาพิสูจน์แล้วผมว่ามันก็ดูจากชีวิตเราจริงๆก็ได้ถ้าเรารายล้อมไปด้วยเพื่อนครอบครัวสังคมที่อบอุ่นเช่น สังคมที่คอยให้กำลังใจกันและกันสังคมที่ไม่ดูถูกเหยียดหยามกันนะครับสังคมที่ใครผิดพลาดอะไรก็คอยสนับสนุนให้สู้ต่ออย่างเงี้ยมันจะทำให้พวกเขามีความสุข สุขภาพดี และที่สำคัญอายุยืนด้วยนะฮะลองไปดูตามชนบทบ้านเราก็ได้ไม่ต้องไปดูประเทศไหนไกลครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ คนที่อายุยืนเนี่ยอารมณ์ดีทั้งนั้นครับแล้วเขาก็จะมีสังคมของพวกเขาใช่ไหมครับ จะมีกิจกรรมที่ทำกันในสังคมกิจกรรมที่ทำกันเป็นหมู่คณะนี่แหละครับ พิสูจน์แล้วว่าความสัมพันธ์ทางสังคมมีประโยชน์มากนะครับแต่สังคมนั้นต้องเป็นสังคม positive นะไม่ใช่สังคม negative นะฮะ แต่ที่น่าเศร้าก็คือโอ้นี่ในงานวิจัยของอเมริกาเขาเนาะของฮาร์วาร์ดเขาก็บอกว่า มีชาวอเมริกันจำนวนมากนะครับ1 ใน 5บอกเลยก็คือ 20% ชีวิตโดดเดี่ยวมาก นะครับถึงแม้ว่าชีวิตจะต้องอยู่กับผู้คนมากมายแต่เขาก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ แล้วก็ นี่ไงตอกย้ำเลยความโดดเดี่ยวนะครับไม่ได้หมายความว่า ต้องปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวนะความโดดเดี่ยวก็เกิดขึ้นได้คือเราอยู่ในสังคมนั่นแหละแต่เราทำตัวโดดเดี่ยว หรืออยู่ในความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวมากเขาบอกว่า อาการโดดเดี่ยวเนี่ยนะครับมันเหมือนยาพิษ ที่ทำร้ายร่างกายและสมองทำให้สมองเราเสื่อมเร็วกว่าปกติและอายุสั้นลงอีกด้วย นี่ไง ตอกย้ำมนุษย์เป็นสัตว์สังคมจริงๆนะครับ ประเด็นที่2ซึ่งเป็นข้อคิดที่ได้นะครับจากงานวิจัยครั้งนี้ก็คือบอกว่า ความสัมพันธ์มันก็ต้องมีคุณภาพของมันด้วยนะไม่ใช่ว่าความสัมพันธ์ ลบก็พาไปแย่ไปได้เพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เองว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเพื่อนหรือความสัมพันธ์ที่จริงจังที่เรามีนะครับแต่สิ่งสำคัญคือคุณภาพ ของการที่เราใช้ชีวิตอยู่ใน ท่ามกลางความสัมพันธ์นั้นๆมากกว่า ความใกล้ชิดที่เรามีให้กันนะครับ คือเขาก็มีการยกตัวอย่างซึ่งผมก็ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงเนาะคู่ชีวิตแล้วกัน ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย นะครับ ถ้า ถ้อยทีถ้อยอาศัยให้กำลังใจกันและกันเนี่ยมันก็ ชีวิตก็มีความสุขแล้วก็ต่อให้ต้องผ่านอุปสรรคมากมายก็ไปต่อได้เนาะ แต่ถ้าเกิดคู่ชีวิตที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ด้วยกันก็ไม่ชอบกันเนี่ยอยู่ด้วยกันก็ทำร้ายกันเนี่ยสุขภาพจิตเสียทั้งคู่นะครับ นะฮะเขามีการเปรียบเทียบด้วยบอกว่า เนี่ยหย่าร้างซะยังดีกว่านะครับเลิกกันเนี่ยอาจจะเจ็บจริงแต่ว่า มันดีกว่าทนอยู่ไปด้วยกันนะครับเขาบอกว่าจากการศึกษา ชายวัย80ปีพบว่าระดับคอเลสเตอรอลในกระแสเลือด ของเขาตอนอายุ50เนี่ยอาจจะบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับ ว่าเขาจะเป็นคุณปู่ตอนวัย80ที่มีความสุขหรือเปล่า แต่สิ่งที่บอกได้ กลับเป็นเรื่องของระดับความพึงพอใจในความสัมพันธ์ ที่พวกเขามีตอน50แทน นั่นเป็นเรื่องงานวิจัยที่น่าสนใจนะครับว่า นะฮะระดับความพึงพอใจมันมีผลต่อสุขภาพระยะยาวจริงๆนะครับทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะฮะ ส่วนประเด็นที่3ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับจะเป็นเกราะป้องกันเราจากผลเสียจากความชรานะครับมีการวิจัยเพิ่มมาอีกว่า ชายชราวัย80คนหนึ่งที่มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเป็นที่น่าพึงพอใจเนี่ยเขามีคนใกล้ชิดคอยดูแลอยู่เสมอพบว่า ความรู้สึก ที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับผู้คนเนี่ย มีคนที่ให้พึ่งพา ทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถในเรื่องความจำที่ดีขึ้นความจำยังเฉียบคมอยู่และยังอยู่กับตัวเขาเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าไปเปรียบเทียบกับคนที่ รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างว้าเหว่เนี่ย ไม่มีใครให้พึ่งได้เนี่ย เขาจะมีภาวะความจำเสื่อมเร็วกว่าปกติมากเอาพูดง่ายๆถ้าเราวัดผลตอนนี้ วัย50เนาะ50ถ้าคุณภาพของความสัมพันธ์ของเราเนี่ยในวัย50เราดียังดีอยู่นะครับสมองเราเนี่ยก็ยังอยู่กับเราไปได้นะความจำเราก็ยังดีอยู่ไปถึง80นู่นนะฮะหรือจะไปได้ไกลกว่า แต่ถ้าเราเป็นคนแบบโอ้สังคมก็ไม่เอาเบื่อโลกเบื่ออะไรเบื่อสารพัด นะครับมันก็จะเร่งปฏิกิริยาเนี่ยทำให้เราเป็นคนสมองเสื่อมหรือความจำเสื่อมไวกว่าที่ควรนะครับอย่าลืมจริงๆแล้วสมองมันก็เสื่อมทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันจะเร่งปฏิกิริยาทำให้ มันไปได้ไวแล้วก็ไปได้เร็วกว่านะครับงั้นก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เรามาตีความกันก่อนความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยไม่ใช่หมายความว่า ต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นตลอดเวลาเนาะ แหมเหมือนกับชีวิตของคู่ครองนะเราอาจจะยังไม่แต่งงานแต่เรามีแฟนนะคบกันมาหลายๆปีเนี่ย มันก็ต้องมีบ้างที่ต้องมีการทะเลาะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับทะเลาะเบาะแว้งเป็นเรื่องปกติ แต่ตราบใดก็แล้วแต่ที่ทั้งคู่เนี่ยยังมีความเข้าใจเข้าอกเข้าใจกันนะครับแล้วก็ยังสามารถพึ่งพากันได้เนี่ย ปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเหล่านั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยนะครับเพราะว่า ความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ย มันมีอยู่แล้วที่ต้องมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างความใกล้ชิดที่ดีก็จะมีส่วนช่วยนะครับให้คนเข้าใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีผลดีต่อสุขภาพ ของทั้งคู่นะครับแล้วก็ ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยมันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นแหมทะเลาะกันมันก็ธรรมดานะครับเป็น part หนึ่งของการดำเนินชีวิตนะครับ เชื่อไหม เรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี ทุกคนก็รู้ ไอ้เรื่องนี้ นะครับแต่มันทำกันได้ยากคนก็ยังมีความเชื่อว่า ถ้าจะมีความสุขมันต้องไปมองเรื่องอื่นนะซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากการมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วมันทำให้เรามีความสุขแต่เราไปมองเป็นเชิงของวัตถุนิยมกันเยอะนะครับมันเลยทำให้ ความเขาเรียกว่าตามหาความสุขอ่ะ มันเลยเป็นคำที่ใช้แบบฟุ่มเฟือยนะเช่นตามหา passion ตามหาเป้าหมายตามหาความสุขคือวัตถุนิยมเนี่ยกลายเป็นเป้าที่คนส่วนใหญ่ถูกล่อหลอกให้วิ่งตามแต่ผมไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับคำว่าวัตถุนิยมเนี่ยเรื่องเงินตราเงินทองรถบ้านเนี่ยยังไงมันเป็นสิ่งจำเป็นที่มนุษย์ต้องมีอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราถูกขับเคลื่อนด้วยวัตถุนิยมมากๆเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เราเห็นแก่ตัวมากขึ้นเพราะเราอยากได้สิ่งเหล่านั้นไงงั้นการกระทำของเราทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นการกระทำที่เลือกมาเพื่อบรรลุผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่า พอบรรลุผลประโยชน์ส่วนตัวปุ๊บนี่ไง ความสัมพันธ์ก็จะไม่ดีพอสัมพันธ์ไม่ดีแล้วเป็นยังไงมันก็ขาดความสุขที่แท้จริงไงเพราะความสัมพันธ์ไม่ดีมันทำให้เราไม่มีความสุขเนื่องจากว่าเราไม่มีคนอยู่รอบกายรอบตัวนะครับแล้วก็ เขาก็พูดมาแล้วนะครับจากงานวิจัยสมองก็เสื่อมไวนะฮะถามว่าคุ้มไหมก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องเลือกเอา ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ จริงๆเราต้องยอมรับ สัจธรรมนะ มนุษย์เราชอบหาทางออกที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วไงดังนั้นเนี่ย วิธีการที่เขาจะเข้าสู่ความสุขนอกจากวัตถุนิยมแล้วอะไรก็ได้ที่ง่าย อะไรก็ได้ที่ได้ทันทีทันใดนี่คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการผมก็ต้องการนะครับอะไรที่มันเป็นเรื่องยากๆซับซ้อนพวกกว่าเราจะสนิทหรือว่าจะสร้างสัมพันธ์อะไรกับใครสักคนเนี่ยมันใช้เวลาเนาะ หรือแม้กระทั่งการเอาใจใส่คนรอบครอบในครอบครัวหรือคนรอบข้างมันก็ต้องพยายามไปอีก ก็มันอาจจะดูยุ่งยากเกินไปก็เลยไม่เอา ก็เลยไปเน้นเรื่องของที่คิดว่า เฮ้ยเราทำเองคนเดียวได้ เรา ลุกขึ้นมาทำด้วยตัวเองได้รวยคนเดียวได้อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้เราตกอยู่ท่ามกลางความเชื่อ ที่สังคม มันล่อหลอกเราไปทางวัตถุนิยมล่อหลอกให้เราไปหาเรื่องชื่อเสียงเงินทองนะครับงานวิจัยพูดมาแบบนี้นะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยคือคนที่มีความสามารถ ในการแบ่งเวลาและทุ่มเทเวลาให้กับสิ่งสำคัญในชีวิตเขาได้เช่นสิ่งสำคัญที่ว่าคือคนในครอบครัวเพื่อนสังคมของเขาต่างหากนะครับดังนั้น คำว่าความสำเร็จ ถ้าจะให้เท่ากับความสุขมันไม่ได้เหมือนกับว่าต้องได้แต่เงินแต่ทองหรือได้แต่ชื่อเสียงอย่างเดียว แต่ผมเชื่อว่า ถ้าคำว่าสำเร็จเท่ากับมีความสุข โดยเราสามารถแบ่งเวลาให้กับคนรอบตัวที่สำคัญกับเราได้ เดี๋ยวทั้งเงินทั้งความสุข แล้วก็ทั้งเงินทองมันจะได้มาพร้อมๆกันเองนะฮะ ดังนั้น เรื่องราวทั้งหมดนะครับผมว่า เราอาจจะต้องฉุกคิดกันสักนิดแล้วนะครับว่า สิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในวันนี้เนี่ย เราพยายาม ไล่ตาม พยายามไขว่คว้า หรือตามหา สิ่งที่มัน ไกลตัวเกินไปไหม สิ่งที่มัน เคยคิดไหมถ้าได้มันมาเนี่ย มันใช่ที่ทำให้เรามีความสุขจริงหรือเปล่า เคยคิดไหมว่าได้มันมาแล้วเราจะพอใจอย่างที่เราคิดวันนี้จริงหรือเปล่า คือบางทีเราอยากได้เพราะคนอื่นมี เราอยากได้เพราะคนอื่นเขาได้นะครับแต่พอ ลองจินตนาการที่ถ้าเราได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหม หรือลองไปถามคนที่เคยได้ก็ได้ เขาได้แล้วเขาเปลี่ยนไปเยอะไหม นะครับก็อาจจะช่วยให้เรา ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งที่เราอยากได้มันอาจจะเป็นแค่ ทำให้เรารู้สึกดี ทำให้เราดูดี จากคนภายนอกก็ได้ เพราะเราอาจจะหลงคิดไปว่าการมีสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ตอบโจทย์สังคมจะมองเราในแง่ดีมากยิ่งขึ้น หรือเราจะมีความเป็นสมบูรณ์แบบมากขึ้น หรือชีวิตเหล่านี้มันเป็นชีวิตในอุดมคติ ซึ่งมีคนในสังคมกำหนดเอาไว้นะครับว่า ถ้าจะประสบความสำเร็จภายใน30ปีต้องมีอะไรบ้าง40ปีต้องมีอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วถ้าเราเดินบนเส้นทางนี้เนี่ย แน่นอน เราอยากได้ มันก็ต้องมีสิ่งที่เราต้องเสียไป เมื่อเราอยากได้มากโลภมากก็ต้องมีความสูญเสียเกิดขึ้นระหว่างทางแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายส่วนตัว ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวหรือคนใกล้ชิดนะครับ นะฮะแล้วเหนื่อยไหม กับการพยายามไขว่คว้าตามหาสิ่งที่ต้องการแบบนี้นะฮะ ยิ่งทำยิ่งทำให้เราโดดเดี่ยว ยิ่งทำยิ่งทำให้เราว้าเหวนะครับเพราะถ้าเรามุ่งสำเร็จ มาก แบบวัตถุนิยม มันจะไม่เหลือใครครับอยู่เคียงข้างเราสักคนนะฮะ เราสามารถหาเงินทองชื่อเสียงได้มาก แต่วันที่เราไม่เหลือใครมันคุ้มไหมนะครับ เอางี้ปรับให้มันสมดุลสักนิดดีกว่าหาจุดออปติมัมนิดหนึ่งก็คือ ชื่อเสียงเงินทองเรามีได้นะครับแต่ให้มีเทียบเท่ากับระดับความสุขและความสัมพันธ์ที่ดี ที่เราพึงมีได้ด้วยดีกว่านะครับเพราะอย่าลืมว่าชีวิตเรามันสั้นมากนักนะครับ เราไม่ได้มีเวลามากพอนะครับ ที่จะมา เอาไปไขว่คว้าหาสิ่งที่มันอาจจะดูไม่จำเป็นมากนัก แล้วก็ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างเพราะเราต้องตามหาในสิ่งที่เราอยากได้ ด้วยความที่เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือทุกอย่างของชีวิต หรือต้องมาเสียเวลา อิจฉาริษยา นะครับ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะฮะ อันนี้เราก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นเนาะหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราจะทำเพื่อคนที่เรารัก มันก็น้อยเช่นเดียวกันนะฮะดังนั้น จัดสรรเวลากันใหม่ดีกว่าครับ ถ้าเราอยากค้นพบ ความสุข ที่แท้จริงของตัวเองงานวิจัยนี้ก็มีคำตอบระดับหนึ่งแล้วเนาะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างให้ดีดีกว่า ทั้งในที่ทำงานที่บ้านเมื่อเรามีความสุขแล้วเนี่ยศักยภาพทุกอย่างที่อยู่ในร่างกายและสมองของเราเนี่ย ก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่และผมเชื่อเหลือเกินครับว่า จากนั้นน่ะ ชื่อเสียงและเงินทองก็จะตามมาหาเราเองนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับศุกร์สุดสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็เช่นเคยครับใครที่ อยากจะพูดคุยหรืออยากจะปรึกษาอะไรนะครับ ก็สามารถทักทายมาได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage มนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะครับ Inbox กันมาได้นะครับ หรือจะไปติดตามอ่าน บทความต่างๆนะครับ สื่อดีๆก็ติดตามได้ที่ thepractical.co นะครับ หรือว่าที่เพจ มนุษย์เงินเดือนพันใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผมดร.พี รพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลต้องขอลาไปก่อน ติดตามกันใหม่ได้นะครับ ในศุกร์สุดสัปดาห์หน้า จะเอาอะไรมาพูดคุยกันติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106